ผักบุ้งไม่ใช่แค่บำรุงตา สรรพคุณแน่น ๆ ที่คุณต้องรู้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องความคิดดีนะครับ วันนี้ผมมีผักใบเขียวที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในจานอาหาร และหลายคนคุ้นเคยกับสรรพคุณว่าบำรุงสายตา นั่นก็คือผักบุ้งครับ แต่รู้ไหมครับว่า ผักบุ้งไม่ได้มีดีแค่นั้นนะ มันมีประโยชน์อีกเพียบเลย วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกสรรพคุณของผักบุ้งที่ถ้าคุณรู้แล้วจะต้องหามาทานให้มากขึ้นแน่นอนครับ มาดูกันเลย ผักบุ้งขุมทรัพย์วิตามินและแร่ธาตุ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าผักบุ้งอุดมไปด้วยอะไรบ้างครับ ผักบุ้งให้พลังงานต่ำ แต่เต็มไปด้วยสารอาหารสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A ซึ่งเป็นพระเอกหลักที่ช่วยบำรุงสายตา วิตามิน ซี ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระธาตุเหล็กที่สำคัญต่อเลือด แคลเซียมและฟอสฟอรัสที่จำเป็นต่อกระดูกและฟัน รวมถึงมีใยอาหารสูงปรี๊ดเลยครับ ประโยชน์เด็ดๆของผักบุ้งที่คุณควรทานเป็นประจำ บำรุงสายตาขั้นเทพ นี่คือสรรพคุณที่โดดเด่นที่สุดของผักบุ้งครับ ด้วยปริมาณวิตามิน A ที่สูงมาก ทำให้ผักบุ้งช่วยบำรุงการมองเห็น ลดอาการตาแห้ง ตาพร่ามัว ป้องกันตาแดง และลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับดวงตา เช่น ต้อกระจก ตัวช่วยระบบขับถ่ายชั้นยอด ผักบุ้งมีใยอาหารสูงมาก ซึ่งช่วยเพิ่มกากใยในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันอาการท้องผูก และช่วยทำความสะอาดลำไส้ บำรุงเลือด ป้องกันโลหิตจาง ผักบุ้งอุดมไปด้วยธาตุเหล็กครับ ซึ่งธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง การทานผักบุ้งจึงช่วยบำรุงเลือด และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีภาวะโลหิตจาง สารต้านอนุมูลอิสระสูง ผักบุ้งเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ในร่างกายของเราจากการถูกทำลาย ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง และชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอล มีการศึกษาบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าผักบุ้งอาจมีส่วนในการลดระดับน้ำตาลในเลือด และคอเลสเตอรอล ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจ ดับร้อนถอนพิษในร่างกาย ตามตำราแพทย์แผนไทย ผักบุ้งมีฤทธิ์เย็น ช่วยลดความร้อนในร่างกาย บรรเทาอาการร้อนในกระหายน้ำ และมีสรรพคุณในการถอนพิษเบื่อเมาบางชนิดได้ บำรุงกระดูกและฟัน ผักบุ้งมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่จำเป็นต่อการเสริมสร้างและรักษาความแข็งแรงของกระดูกและฟัน เห็นไหมครับว่า ผักบุ้งที่เราทานกันบ่อยๆ มีประโยชน์มากมายจริง ๆ ครับ การเพิ่มผักบุ้งในมื้ออาหารจึงเป็นวิธีที่ง่ายและอร่อยในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และทำให้คุณรู้จักผักบุ้งมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัวได้รู้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ เพื่อสุขภาพ และแรงบันดาลใจจากช่องความคิดดี ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ